อ่าสวัสดีครับ เรามาพบกันอีกแล้วนะครับ กับอาจารย์วิทูรนะครับ วันนี้เราจะมาเรียนเรื่อง แผนภาพเวนออยเลอร์นะต่อจากคราวที่แล้วนะ อ่า นักเรียนก็เตรียมเอกสารขึ้นมา ขั้นแรกเลยเนี่ยเราจะเห็นว่า U ของเราเนี่ย U เนี่ยเราเรียกว่า universe หรือเอกภพสัมพัทธ์เนี่ยมันเป็นเซตที่ใหญ่ที่สุดนะ เราจะให้ U เนี่ยแทนสี่เหลี่ยมผืนผ้าและเซตอื่นๆเราจะแทนด้วย วงกลมหรือวงรีนะหรือรูปปิดใดๆก็ได้นะ แต่ว่าส่วนใหญ่เราก็จะเน้นที่วงกลมกับวงรี อ่ามาดูตัวอย่างนะ U ของเราเนี่ยคือเซตของหนึ่ง สอง สามไปเรื่อยๆถึงสิบ U นี่คือเซตที่ใหญ่ที่สุดเพราะฉะนั้นเราจะไม่พูดถึงเซตที่ เกินหนึ่งถึงสิบ เราจะเอาแค่นี้ เซต A ประกอบไปด้วยเซตของ สาม ห้า เจ็ด เก้าเซต B ก็คือเซตของหนึ่ง สาม สี่ หก เจ็ดขั้นแรกเลยเนี่ยเราก็มาวาดรูปสี่เหลี่ยมก่อน นะครูวาดรูปเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าแทนเอ่อ universe หรือเอกภพสัมพัทธ์ส่วนเซต A เซต B ครูวาดเป็นวงกลมนะขั้นแรกก็คือเราก็มาดูว่า เซต A กับเซต B นั้นมีสมาชิกที่ซ้ำกันเนี่ยคือเลขอะไรลูกอ่าน อ่ะเราก็มาดู ก็จะมีเลขสามเห็นไหมเลขสามซ้ำกันเลขเจ็ดซ้ำกันเพราะฉะนั้นเราก็เขียน สามกับเจ็ด อ่ะสามกับเจ็ดลงไปก่อนนะ อ่ะพอเราได้สามกับเจ็ดเสร็จปุ๊บเราก็มาดูที่ A สามกับเจ็ดลงไปแล้วมันก็จะเหลือเลขห้ากับเลขเก้า นักเรียนก็ใส่ห้ากับเก้าลงไปตรงนี้ ต่อไป B สามกับเจ็ดลงไปแล้วนะก็จะเหลือหนึ่ง สี่ หกอ่าเราก็เติมลงไป หนึ่ง สี่ หก อ่าทีนี้เราก็มาไล่สมาชิกของเราทั้งหมดเนี่ย มันจะมีหนึ่ง สาม สี่มันขาดเลข ตัวที่ขาดไปแสดงว่าไม่ได้อยู่ใน A ใน B เนาะตัวที่ขาดไปก็คือเลขสอง แล้วมีเลขอะไรอีกหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด ห้า แปดหายไป เติมแปดลงไป เก้าแล้วก็สิบนะนักเรียนเติมตรงไหนก็ได้นะที่อยู่ด้านนอกนะอ่ะครูเติมตรงนี้ ก็เป็นการเสร็จข้อที่หนึ่งข้อแรกนะ เป็นการเขียนแผนภาพเวน เอาละต่อไปข้อถัดไป คล้ายๆกันคล้ายๆกันนะ เอ่อ U ของเราก็คือหนึ่งถึงสิบเหมือนเดิมนะตอนนี้มีสามเซตละตอนนี้มีสามเซต A B C นักเรียนก็วาด รูปลงไป ให้ A B C นะไขว้กันแบบนี้นะ A B C ไขว้กัน ขั้นแรกเลยเราต้องมาดูว่าเลขอะไรที่มันสามารถอยู่ตรงกลางตรงเนี้ย อยู่ตรงกลางตรงนี้นะคำว่าอยู่ตรงกลางตรงนี้หมายความว่ามันเป็นสมาชิกที่อยู่ใน A ด้วยอยู่ใน B ด้วยอยู่ใน C ด้วยนักเรียนมองดูซิเลขอะไรที่มันซ้ำสามมันเลย อ่ามองดูซิมีหนึ่ง ไหนล่ะ เจ็ดเจ็ดเจ็ดมีเจ็ดนี่ก็เจ็ดนี่ก็เจ็ดเนาะ อ่ามีตัวอื่นอีกไหม ไม่มีพอไม่มีเสร็จปุ๊บเราก็มาลงตรงนี้ไอตัวที่มันไขว้กันเนี่ยเซต A กับเซต B มันไขว้กัน ก็คือ A กับ B มีอะไรซ้ำกันอีกนอกจากเจ็ดอ่าเรามาดู หนึ่งไม่ซ้ำสามได้นะสามได้ อ่าโอเคเราใส่สามลงไป ต่อไปไปดูตรงนี้ B กับ C B กับ C มีอะไรซ้ำกัน B กับ C มองดูมีเลขสองเห็นไหมเนี่ยเลขสอง ตัวเดียว ต่อไป A กับ C อ้าว A กับ C มองดูซิ มีเลขนอกจากเจ็ดแล้วมีเลขอะไร ไม่มีนะไม่มีก็ไม่ต้องเติมนะเสร็จแล้วเราก็จะมาเติมเซต A เซต A สามกับเจ็ดเราลงไปแล้วขาดหนึ่งกับหกอ่าเราก็เติมหนึ่งกับหก ต่อไปเซต B เซต B เรามีสอง สาม เจ็ด สอง สาม เจ็ดขาดห้ากับแปด ห้ากับแปด ต่อไปเซต C เซต C สองกับเจ็ดไปแล้วเหลือสี่กับสิบ สี่กับสิบอ่าทีนี้เราก็มาไล่ดูว่าเลขไหนหายไปเลขไหนมันไม่ยังไม่ได้เขียน นะก็คือหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้าหายอ่าเพราะฉะนั้นใส่เก้าลงไปข้างนอกนะ โอเคสิบอยู่ตรงนี้ครบพอดีเลย อ่า ทีนี้เราก็มาดูข้อถัดไป ทันไหมนักเรียนทันไหม ทันนะ จำไว้เลยว่าถ้าสามเซตเราต้องลงตรงกลางก่อนที่เหลือก็เนี่ยไอ้ที่มันไขว้กันเนี่ยลงลงที่มันไขว้กันแล้วก็ค่อยลงเดี่ยวๆหลังจากนั้นลงข้างนอกนะตามลำดับเลย ต่อไปข้อต่อไปสิบสองนะทีนี้ข้อนี้นะที่ครูเขียนรูปแบบนี้เพราะว่าเราจะเห็นว่า เซตสามเซตเนี้ยมันซ้อนกันอยู่ นะเลขสอง เลขสองอยู่เนี่ย B เนี่ยเป็นเซตที่เล็กที่สุดเลยเพราะมีสมาชิกตัวเดียว A เนี่ยรองมาแล้วก็ C ใหญ่กว่านะเพราะฉะนั้นครูกำหนดให้ตรงนี้เป็น A นะครูเขียนตรงนี้เป็น A เซต A เซต A เออไม่ใช่ C B เล็กสุดนะ B เล็กสุดเราต้องใส่ B B อยู่ข้างในนะ B แล้วก็ A แล้วก็ C นะเรียงตามลำดับนะ ทีนี้เราลงข้างในก่อนเราลง B ก่อน B คือเลขสอง ต่อไป A ของเรามีหนึ่ง หก เจ็ดอ่าเราเราต้องดูก่อนว่า เอ่อ A เนี่ยกับ C อ่ะมันมีอะไรซ้ำกันมันมี หนึ่ง สอง หก เจ็ดเออ แสดงว่าตัว A มันก็ต้องมี หนึ่งด้วยเนาะ หนึ่ง สองไปแล้วเนาะ แล้วก็หกแล้วก็เจ็ดเนี่ย A ครบแล้วนะหนึ่ง สอง หก เจ็ดอ่าโอเคครบแล้ว หนึ่ง สอง หก เจ็ดครบแล้วต่อไป C หนึ่งไปแล้วสองไปแล้วสามยังอ่ะสามอยู่ข้างนอกสาม สี่ยังอ่า หกไปแล้วเจ็ดไปแล้วอ่าครบอ่าทีนี้เราก็มาไล่ดู มีหนึ่งสองสามสี่ห้ายังไม่มีห้าอยู่ข้างนอกละ หกมีแล้วเจ็ดมีแล้วแปดยังไม่มีอ่าใส่ข้างนอกลงไป นี่แบบนี้ โอเคครบนะ ครบละข้อนี้ ผ่านนะ นี่เป็นการเขียนแผนภาพเวนออยเลอร์ นะทีนี้ครูจะเลื่อนไป การดำเนินการของเซต การดำเนินการของเซต ข้อที่หนึ่ง union union เราสัญลักษณ์ที่เราใช้ก็คือแทนด้วยคล้ายๆตัว U นะเป็นตัว U นิยามนักเรียนดูนิยาม A union B เท่ากับเซตของ x โดยที่ x เป็นสมาชิกของ A หรือ x เป็นสมาชิกของ B หรือ x เป็นสมาชิกทั้งสองเซต สรุปแล้วอยู่ใน A ก็ได้อยู่ใน B ก็ได้ อยู่ทั้งสองเซตก็ได้ พูดง่ายๆก็คือเอาหมดเลยรวมหมดเลย นะเซต A union B เนี่ยอ่ะมาดูตัวอย่างนะ เขาให้ U มาเขาบอก A union B อ่าเราก็รวมเลยนะอันไหนซ้ำกันเราเขียนครั้งเดียว เราเรียงตัวเลขซะหน่อยหนึ่ง สอง สาม สี่ห้าเอาหมดเลยทั้ง A ทั้ง B จับมารวมกันอันไหนซ้ำกันเขียนครั้งเดียวนะข้อที่สอง B union A เราจะเห็นว่าเรารวมกันเพราะฉะนั้น B union A นักเรียนคิดว่าเหมือนข้อหนึ่งไหม เหมือน นะมันแสดงว่า union เนี่ยสลับที่ได้อ่าเพราะฉะนั้นเราก็เขียนเหมือนเดิมนะ หนึ่งสองสามสี่ห้า ต่อไป U U U union กับ A เซต U เนี่ยมันเป็นเซตที่ใหญ่ที่สุด พอมันไปรวมกับใครเนี่ยแสดงว่ามันต้องได้ เซตใหญ่ตัวนั้นแหละ นะสรุปแล้วก็คือ U นั่นเอง นะเท่ากับ U นะอ่า U ก็คือหนึ่ง สองสามสี่ห้าหก มันรวมกันเซตใหญ่ก็ได้เปรียบนะ อ่าอันนี้คือ union อ่าวันนี้ครูจะว่าไป การกระทำทั้งหมดเอาให้หมดเลยนะ อ่าต่อไป intersection แต่เวลาเราอ่าน คู่กันเนี่ยอย่าง A intersection B เนี่ยเราอ่านย่อๆได้เป็น A intersect B นะ สัญลักษณ์ก็คือเป็นตัว U คว่ำความหมายก็คือ A intersect B เท่ากับเซตของ x โดยที่ x เป็นสมาชิกของ A และ x เป็นสมาชิกของ B คำว่าและในที่นี้หมายความว่ามันอยู่ทั้ง A อยู่ทั้ง B แสดงว่าเลือกตัวที่ทำไมกัน ซ้ำกันนั่นเอง นะอ่ามาดูตัวอย่าง เอาตัวที่ซ้ำกันนะพูดง่ายๆนะอ่า A intersect B อ่านักเรียนมองดูซิ อะไรซ้ำกัน หนึ่ง สอง หมดแล้วนะหกหกไม่ซ้ำอ่าเพราะฉะนั้นได้หนึ่งกับสอง B intersect A ก็เหมือนกันสลับที่ได้หนึ่ง สองต่อไป U intersect B U เป็นเซตใหญ่ intersect กับเซตเล็กๆเพราะฉะนั้นต้องได้เซตที่เล็กๆนั่นเอง ต้องได้ B นั่นแหละก็คือเซตของหนึ่ง สอง หก โอเคนะ intersect intersect ก็ง่ายๆเอาตัวที่ซ้ำกันนักเรียนโน้ตเอาไว้นะโน้ตเอาไว้ตรงนี้ว่าเอาตัวที่ซ้ำกัน ต่อไปข้อสิบห้า ให้มาสามเซตเหมือนกันอ่า A intersect B อะไรซ้ำกัน หนึ่ง สอง สี่ ต่อไป B intersect C B กับ C นะ B กับ C ก็จะมี สองกับสี่ ต่อไป A intersect C ก็จะมี สอง สี่ ห้าโอเค สอง สี่ ห้า ต่อไป A intersect B intersect C สามเซตเลยตอนนี้สามเซตสามเซต สามเซตมีอะไรซ้ำกัน มีสองมีสี่นะสองกับสี่ อันนี้คือ intersect อ่าต่อไป complement complement ตัวที่สามนะ complement complement ของ A แทนด้วย A complement อันนี้เราอ่านว่า A complement หรือ A prime นะ เอ่อนักเรียนอาจจะไปเจอ A ยกกำลัง C อย่างนี้ก็ได้นะ A complement แต่ส่วนใหญ่เรานิยมแบบนี้นะ นิยามของมันก็คือเราอ่านว่า A complement หรือ A prime นะ A complement เท่ากับเซตของ x โดยที่ x เป็นสมาชิกของ U และ x ไม่เป็นสมาชิกของ A พูดง่ายๆก็คือ เอาเอาที่อยู่ใน U แต่ไม่อยู่ใน A ก็คือไม่เอาตัวเองนั่นเองนะ ตัดตัวเองทิ้ง มาดูอันนี้ ข้อสิบหกนะ A prime คือ A prime A prime ไม่เอา A นะไม่เอาหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าเราก็เอาที่เหลือจาก U นี่แหละ ไม่เอาหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าไม่เอาก็ต้องเหลือหก เจ็ด แปด หก เจ็ด แปดนะ B prime ไม่เอาหนึ่ง สอง สี่ไม่เอาหนึ่ง สอง สี่ก็ต้องเหลือสาม ห้า เจ็ดอ่าหกด้วยเนาะ สาม ห้า หก สาม ห้า หกแล้วก็อะไรอีกนะ เจ็ด แปด โอเคนะอันนี้ complement ไม่ยากอะไร สามตัวละนะการ การกระทำของมันมีสามตัวละ ทีนี้มาดูต่อไป ยังมีตัวอย่างอีกนะตัวอย่างที่สิบเจ็ด C prime นะ C prime เท่ากับอ่านักเรียนเห็นว่ามันมีจุดจุดจุดแสดงว่ามันมีเยอะแยะเลยนะของเราไม่เอาของเราเนี่ย C คือหนึ่ง สาม ห้าไปเรื่อยๆเพราะฉะนั้นตรงนี้ แสดงว่ามันต้องเป็นเลขคี่เนาะตรงนี้เป็นเลขคี่ อ่ะพอเราบอกว่า C prime หรือ C complement เราไม่เอาหนึ่ง สาม ห้าแสดงว่าเราต้องเอาที่เลขศูนย์ก่อน นะเสร็จแล้วก็เลขคู่สอง สี่ หกไปเรื่อยๆ ต่อไปการกระทำตัวที่สี่ผลต่างของเซต ผลต่างของเซต A ลบ B A ลบ B ตอนนี้เขาเขียนแบบบอกเงื่อนไข แบบบอกเงื่อนไขมาความหมายของ A ลบ B ก็คือเซตของ x โดยที่ x เป็นสมาชิกของ A และ x ไม่เป็นสมาชิกของ B ก็คือพูดง่ายๆ A ลบ B ก็คือตัด B ทิ้ง เอาตัวที่อยู่ใน A แต่ไม่เอา B นะ B ลบ A เหมือนกันก็เอา B แต่ไม่เอา A แบบนี้นะอ่ามาดูข้อที่หนึ่ง A ลบ B เรายึด A เป็นหลักนะเรายึดตัวตั้งเป็นหลักเราไม่เอา B เพราะฉะนั้น A ลบ B ก็คือเราไม่เอาเราจะไม่เอาหนึ่ง สอง สี่ หนึ่ง สอง สี่เราไม่เอาก็ต้องเหลือ สามกับห้า ต่อไป B ลบ A เราไม่เอาหนึ่ง สอง สี่อ้าวปรากฏว่าถ้าเราไม่เอาหนึ่ง สอง สี่มันก็หมดสิ ใช่ไหมเพราะฉะนั้นก็คือเซตว่าง นะไม่เหลืออะไรเลยนะ เราไม่เอาหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าหมดเลย B เป็นตัวตั้ง หนึ่ง สอง สี่มันอยู่ในนี้มันก็ถูกตัดไปหมดเลยไม่เหลือ ต่อไป C ลบ A C ลบ A ก็คือเอา C นะแต่ไม่เอา A สองก็ตัดทิ้งสี่ก็ตัดทิ้งห้าก็ตัดทิ้งอ่าหมดเลยเซตว่างเหมือนกัน อ่าต่อไปข้อสิบเก้า อ่ายังมี B ลบ C อยู่ลืมไป B ลบ C นะ B ลบ C เอาเอาตัวตั้งหนึ่งเอา ปรากฏว่าสองไม่เอาสี่ไม่เอาก็เหลือหนึ่ง เซตของหนึ่งโอเค ครบละมีสี่แบบด้วยกันนะ อ่ะทวน อันแรกคือ union union นะ union ก็คือเอามาหมดเลย เอาทั้ง A ทั้ง B เอาหมด ต่อไปอันที่สอง intersection intersection ก็คือเอาตัวที่ซ้ำกัน อันที่สาม complement complement ก็คือเอาตัวหน้าไม่ใช่เอาไม่ใช่เอาตัวหน้าก็คือไม่เอาตัวมันเองนะ อยู่ใน U แต่ไม่อยู่ในตัวเอง นะนั่นคือ complement ต่อไปผลต่างหรือ difference นะ A ลบ B A ลบ B คือเอาตัวหน้าแต่ไม่เอาตัวหลัง จำไว้นะ อ่ะทีนี้มาดู การแรงเงาแผนภาพ จงแรงเงาแผนภาพเวน อันนี้ย่อๆนะ A union B นักเรียนก็ union ก็คือรวมกันเนาะรวมกันเพราะฉะนั้นครูจะเทสีมาตรงนี้เลยนะ ส่วนนี้ก็เอาส่วนนี้ก็เอาส่วนนี้ก็เอา A union B ต่อไปอันที่สอง A intersect B ก็คือเอาตัวที่ซ้ำกันก็คือเอาตรงที่มันไขว้กันตรงนี้ตรงกลางนี่แหละ ต่อไปอันที่สาม A prime A prime ก็คือไม่เอา A ก็เอาด้านนอก ต่อไปข้อที่สี่ A ลบ B ก็คือเอา A แต่ไม่เอา B เอา A แต่ไม่เอา B ตัดตรงนี้ออกนะ อันนี้ง่ายๆนะ ทันไหม นักเรียนถ้าไม่ทันนักเรียนก็ย้อนมาดูกลับกลับมาดูอีกครั้งหนึ่งนะ อ่าโอเค ต่อไปข้อที่ห้า B ลบ A ก็คือเอา B แต่ไม่เอา A อ่าครูก็เทตรงนี้ เอา B แต่ไม่เอา A ต่อไปข้อที่หก อ่าพอมาตรงนี้เราจะเห็นว่า มันค่อนข้างจะ ยุ่งยากเหมือนกันนะเพราะว่า มันทั้งมีพามีทั้งยูเนียนมีทั้งลบนะเพราะฉะนั้นอันนี้ครูจะใช้วิธี นักเรียนเห็นช่องว่างไหม มันมีหลายช่องเนาะเพราะฉะนั้นครูใส่หมายเลขลงไปเลย หนึ่ง สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดครูใส่หมายเลขเพื่ออะไรเพื่อที่เวลาเราดูเนี่ยเรามาดูตรงนี้เราจะได้รู้ว่ามันเหลือเลขอะไรเราค่อยมาแรงเงาเลขนั้น ค่อยมาเติมสีเลขนั้นนะถ้าเราดูทีเดียวเลยเนี่ยมันอาจจะงง เอออ่ะทีนี้ครูก็จะมาดูว่าอย่างนี้ เขียนปากกาแดงนะ อ่ะเรามาดูอย่างนี้ A union B นักเรียนมองดู A union B นะ A union B ก็คือหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกเนี่ยมันรวมกันเนาะแล้ว prime prime ก็คือไม่เอาตรงนี้ ไม่เอาตรงนี้ ไม่เอาหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก มันก็ต้องเหลืออะไร เจ็ด แปดอ่าเพราะฉะนั้นครูเขียนตรงนี้นะ เจ็ด แปด union กับ B ลบ C B ลบ C คือเอา B แต่ไม่เอา C อ่านักเรียนมองดู เอา B แต่ไม่เอา C ก็คือตัดตรงนี้ทิ้งเหลืออะไร เหลือสองกับห้า อ่าโอเคนะเพราะฉะนั้นเมื่อมันรวมกันปุ๊บ อ่ามันก็จะกลายเป็นสอง ห้า เจ็ด แปด มันยูเนียนมันก็รวมกันเพราะฉะนั้นครูจะเทสีแล้วตอนนี้ สองนะเทตามเลขที่เราได้ สอง ห้า เจ็ด แปดโอเคเห็นไหม ง่ายไหม อ่า เอาละ ไปดูข้อถัดไป <coughs> พูดเยอะก็คอแห้งนะเนี่ย มาดูข้อถัดไปนะทำเหมือนเดิมทำเหมือนเดิมเติมเลขก่อน เติมสีดำนะ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเหมือนเดิมนะ เอาละทีนี้เราก็มาทำตรงนี้ A ลบ C นักเรียนมองดู A A ลบ C คือเอา A แต่ไม่เอา C เนาะ A อยู่นี่นะ ไม่เอา C แสดงว่าเหลือหนึ่งกับสอง ต่อไป intersect กับ B union C B union C ก็คือสอง ห้า สาม หก สี่ เจ็ดตัวนี้แล้วมันมี prime มี prime แสดงว่าไม่เอาบริเวณนี้ก็ต้องเหลือหนึ่งกับแปด โอเค เหลือหนึ่งกับแปดนะ intersect ก็คือเลือกตัวที่ซ้ำกันก็คือเหลือเลขหนึ่ง อ่าเพราะฉะนั้นครูก็จะเทสีมาที่เลขหนึ่ง ปั๊บเสร็จเรียบร้อยอ่า เอาละ แล้วก็ นักเรียนก็ไปทำแบบฝึกหัด โอเค อย่าลืม อย่าลืมติดตามตอนต่อไปนะ แล้วก็ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยแล้วก็กดกระดิ่ง จะได้ติดตามกันเรื่อยๆนะโอเคบ๊ายบายสวัสดีครับ